สำรวจ
สำรวจ
อู้ปิ้งไส้อั่ว
โอ้มันยัง พี่ใส่อัวมียังแด
ไส้อั่วไส้อั่วลาว อู้กะเพราไก่วะนี่
อันนี้มัน
นึ
น้ำมันหลายเด้อ จังน้อยเราสิเอาเจียเลี้ยงลงลงพื้น สปริงจะค่อยเอาออก ต้นใหญ่เด้อนี่ งามห้าโมง คนยังบ่มียังบ่มีไผ ไปเช็คไปรษณีย์ ฮัลโหลสบายดี สบายดี ตอนนี้เรากำลังเสีย เกี่ยม ใส่ผ้าห่มต้นไม้ต้นนี้ต้นมะขี้หูดโอ้ไม่ต้นมะขี้หูดต้นคือต้นมะขี้หูดนี่ล่ะ เพราะว่าแต่ละปีต้องได้รักษาเพิ่นมุนมาจาก จากกันนาพ่อกับแม่ เพิ่นให้รักษาไว้ อ่าเพิ่นรักษามาหลายปีเลยนี่ อ่าแต่ละอ่ายามหนาวเนาะต้องได้เอาเข้าในกะลา อ่าเพราะว่าอาทิตย์นี้ มันจะหนาวแฮงอ่าเขาต้องอ่าคุมไว้เพื่อกันหนาวเพื่อย่ามันตายว่าซะ อ่ะเอาใส่ผ้าห่มกัน ผ้า ใส่ใส่กับคล้ายๆกับผ้าห่มมาละ ผ้าห่มต้นไม้ อ่ะก็คิดว่า โอเคแล้วสนี่คือสิบ่ตายแล้วล่ะ เอ่อ ยามมันอ่า สปริงจะค่อยเอาออก ต้นใหญ่เลยนี่ งาม แน่ สำนี้ก็ได้โอเคแล้วนี่กลุ่มแล้วนี่คือปีการนี่ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ต้นมะขี้หูด อ่ะไปเช็ค ไปกวดลงแมวกันวันนี้เอ่อไปรษณีย์ นี่กัน ยามแลงเนาะห้าโมง คนยังบ่มียังบ่มีไผ ไปเช็คไปรษณีย์เบิ่ง เอ้ยมีจ้างแมววันนี้สิข้าไปเตรียมอาหารเตรียมอาหารให้แม่บ้านแม่บ้านมื้อนี้เลิกแปดโมงแปดโมงเช้าพุ่นละแปดโมงสิบ สิบห้าเช้าพุ่นละมาฮอดบ้านอ่าไปเบิ่งดูเฮาสิเฮ็ดหยังพาไปเบิ่งว่าเฮาสิเตรียมหยังให้แม่บ้านมื้อนี้อ่ามื้อนี้เฮาก็มาปิ้งกันนะมื้อนี้เฮาก็มาปิ้งกันนะไส้กรอกไส้กรอกเฮาก็ซื้อมาจากแม่ค้าแม่ค้าคนลาวเฮานี่ล่ะก็เจ้าอยู่บ้านก็เจ้าเฮ็ดไว้ให้อ่าซื้อมาไว้ใส่ freezer ไว้มื้อนี้อากาศดีอากาศร้อนก็เลยมาปิ้งไว้เพื่อว่าอีก สองสาม มื้อข้างหน้าสิหนาวอ่าเบิ่งอันนี้นี่ก็เริ่ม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 ปิ้งไว้เออจักหน่อยจักหน่อยก็ค่ำก่อนเลยจักหน่อยก็ค่ำเอ่อก็บ่เห็นหุ่งเดี๋ยวนี้โอ้ยฟ้าวฟ้าวเอ่อให้มันทันอ่าเวลาจักหน่อยก็แดดจักหน่อยก็ฟ้ามืดตะเวนใกล้จะตกแล้วหั่นหลังบ้านตะเวนใกล้จะตกแล้วจักหน่อยมืดค่ำก็เฮ็ดเฮ็ดหยังก็บ่ทันละแข่งเวลานะเลิกงานมาซุมื้อนี้ก็ฟ้าวเลิกงานก็สี่โมงมาฮอดบ้านก็สี่โมงสี่สิบห้าขี่รถสี่สิบห้านาทีพุ่นละจากห้องงานมาฮอดบ้านก็ได้อ่าจักหน่อยสิพามาเบิ่งใหม่โอเคกวดเบิ่งดูฮอดไสละปิ้งไส้กรอกของเรานี่เอ้น้ำมันหลายเด้อจักหน่อยเราสิเอาเจียเหลี่ยมลงลงพื้นให้ปิ้งแห้งๆใกล้สิค่ำแล้วใกล้สิค่ำแล้วเจ้าเจ้าเดี๋ยวนี้กำลังเจ้ากำลังเจ้าอ่าก็บ่เจ้าดอกพุ่นน่ะก็บ่มีหยังหลายดอกทางหลังบ้านจักหน่อยก็ค่ำมืดรอท่ารอท่าแม่บ้านมาตำบักหุ่งตำบักหุ่งเขียบหมูปิ้งซอสเซจปิ้งอันน่ะไส้กรอกแล้วก็อุ่นข้าวร้อนๆโอเคเอาเบิ่งเทื่อละขั้นเทื่อละขั้นอ่ากวดเบิ่งอีกเทื่อนึงเดี๋ยวนี้ก็หกโมงแล้วแหมเหลี่ยมอ้อยห้อยหอมเอ้ยหอมเป็นตากินบ่พี่น้องหอมบ่ได้กินบ่บ่ได้กินเลยนี่เพื่อนไทยเองโอ้ใกล้ละใกล้จะสุกแล้ว นะวันที่นี่อีกครึ่งครึ่งชั่วโมงเออสิบสามนาทีก็แล้วล่ะเฮ้ทุกคนแม่บ้านกำลังมาฮอดกำลังขี่รถเข้ามาเบิ่งดูนี่เนี่ยแปดแปดโมงปลายได้ฮอดบ้านนี่มาฮอดแล้วหากมาฮอดมื้อนี้เราเหตุการณ์เราเหตุการณ์แต่ละมื้อนี่เหตุการณ์แต่ออกบ้านพร้อมกันแต่เช้าหกโมงเช้าเราหาก็ฮอดบ้านเดี๋ยวนี้ก็แปดโมงเลยเนาะนี่เบิ่งเด้อเบิ่งใหม่แปดโมงสิบเก้าเออแปดโมงสิบเก้าแต่ละมื้อเหตุการณ์อ่าสิบสาม สิบสี่ชั่วโมงนี่ โอ ที เฮ็ดแต่เดือนเฮ็ดแต่เดือนเจ็ดเปิดตัวเปิดตัวแม่บ้านมาฮอดแล้วเป็นยังไง
มาแล้วมาแล้ว
เจ้าเมื่อยบ่
สบายโอ้ยหาก็ขึ้นหน้านามา
แม่นว่าทุกมื้อเนาะ
ไปดำนา
ทุกมื้อแบบนี้
แม่นแล้วชีวิตต้องสู
แม่นแหละ จัง้ซี่แหละอยู่ยังยังดีเนาะก็ยังดีมีเวียกเฮ็ด
แม่นแล้วสู่สนมนทุกข์มีสุขภายหลัง
เออ โอ
เพิ่นว่า
้เออเออเออเข้าไปเข้าไปกันเอาโอ้เซเซเซ
อื
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม หนาวเด้หนาวเด
หนาวห้นาวหนาวว่าซั่น
มาแบบหัวอยู่หัวหยองเลยเนาะ
จังซี่ทุกมื้อเรามาเลิกค่ำแบบนี้คู่มื้อนี่มาฮอดปึ๊บนี่มองเราวางไว้
แม่นแล้วโอ
เอ อ้
เขาต้องมา
อ๋อเช็คเช็คเบิ่งเอามือมือมันยังนี่เบิ่งยังนี่
สำรวจสำรวจ
สำรวจ
โอ้
โอ้มันยัง
ปิ้งใส่อัว
ปีใส่อัวมียังอีกเด้
ใส่อัวใส่อัวลาวอู้กะเพราไก่วะนี่
อันนี้มัน
หรือโอ
อ่า lemon chicken
้ chicken lemon grass
เออเออเออแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ
อ่าเอาเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เอาวางซะก่อนเขามีตำบักหุ่งบ่
เอาวะ
เอาเอาเอาเมื่อยบ่เมื่อยบ่
ได้ได้ได้ จัดไป
โอเคเดี๋ยวแม่บ้านมาฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวตำบักหุ่งกินกับอนามไส้กรอกเนาะ
แม่นแล้ว
ไส้กรอกจังซี่ล่ะทุกมื้อเลิกนี่นี่นี่แปดโมงสาวเห็นบ่นี่แปดโมงสาวเอ็ดเซฟสาวสองนะรอทำจังหน่อยแม่บ้าน
โซฝีมือตำบักหุ่ง
ลืมลืมลืมอย่าลืมหุงข้าวฮ้อนๆฮ้อนๆนะใหม่ๆเลยนี่ฮ้อนๆเลยนะเตรียมไว้ให้ให้เออกำลังใจแม่บ้านมาฮอดบ้านมาได้กินเลย
แม่นะโอเคเดี๋ยวสิไปตำบักหุ่ง
โอเคเอาเอา หามาก็ฟ้าวนั่นเพราะว่าแข่งเวลาเด้มาฮอดบ้านก็ห้าโมงยังละห้าโมงสี่สิบห้ามันเป็นว่าตะเวนตกดินเลย
มืดเลยเนาะ
มืดละเฮ็ดหยังบ่เขาต้องได้แข่งเวลานะ
เฮ็ดหยังนำก็บ่ทันเพราะว่ายามหนาว
แม่นละ
มันค่ำไวบ่คือยามร้อน ยามร้อนเก้าโมงจึงตะเวนตกดินในยามร้อน
แม่นแล้วเดี๋ยวนี้ก็หกโมงบ่ฮอดหกโมงซะนะตะเวนตกดินละ
ห้าโมงครึ่ง
เออเพราะฉะนั้นมาเร่งนั่นพอจับยังเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปซั่นนะเอารอถ่ายจะมาแม่แม่บ้านตำบักหุ่งแซ่บๆฝีมือนี่นี่กำลังซอยโอ้เสียงชึดชึดชึดหิวบ่หิวบ่
ธรรมดา
ธรรมดาเมื่อยบ่
ธรรมดา
เออเก่งเก่งเก่ง
นักสู้พันข้าวเหนียว
อ่ารอถ่ายอีกแป๊บนึงจะตำชั่ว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 มึงง่ายเนาะตำบักหุ่ง
สบายของถนัดอยู่แล้ว
กินบ่เบื่อจ้าเถื่อ
โอ้ยคนลาวเนาะ
กินทุกคาบก็ได้มีตำบักหุ่งนี่นะ
โอ้โหแซ่บ
โอ้ยฟังเสียงก็ได้กินพร้อม
ๆอื
ยากแล้วยากแล้วนี่
ม หอมเด้
หอมหอมหอมเดี๋ยวซิมซิมมึงดูสินะ
ซิมดูซิมดู
เอาดู
สิเบิ่งซิมก่อนเด้อ
อ่า
แซ่บบ่อืม
รสชาตินี่สองเทื่อแซ่บแล้วนี่คำว่าสองเทื่อนี่พอดีละ
อืม แซ่บหลาย
เรียบร้อยเอาเทลงนุเทใส่ถ้วยไปเลยเทใส่จานมันถ้วย
อืม
โอ้ได้กินออกไปข้างนอกวันนี้นะ
อืมหอมบ่หอมบ่
เอาขอให้คักๆกดคักๆบุโธ
อื มเอาให้เบิดเอาให้เบิด
อืมอืมของแซ่บของแซ่บมาหาสิญาติวันนี้
อืม เลิศ
เอ๊
แซ่บ
มาเด้อมาเด้ออ่ามากินข้าวนำกันวันนี้แม่บ้านก็หิวพอดีละใส่ใส่ชิมดู
อู้อาหารไอ้อุ่นอยู่ง่ายๆกินง่ายๆเนาะ
มันนี่เกี๊ยวหมู
ไอ้อุ่นเราอยู่อยู่ง่ายกินง่าย
อืม
ให้เบิ่งจะเบิ่งซิให้เบิ่งแซ่บบ่ อืมแต่แซ่บเด้
พอดีบักเผ็ดสองหน่วยด้วยนี่
อือหืออร่อยมากๆอุ้ยกินเขียบหมูตุ๊บไงแท้
อือหือ ของมักประจำกับอันนา
ตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่งแม่นแล้ว
โอ้
เอาเอาใส่ไว้เอาไว้เท่านี้ล่ะเพราะว่าจะไปกินข้าวกัน
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่บ้านกำลังหิว
พบกันใหม่ในคลิปหน้า
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย